อ่ามาโอ้โห เอา วายทูเนลดีกว่าเขาเรียกอะไรกันอ่าด่านนี้แหละด่านนี้แหละแก้มือแก้มือ <laughs> ก่อนหน้านี้เล่นแล้วแตก โอเค อยู่ใต้ลมนะฮะ แล้วก็อยู่ให้ได้นานที่สุดว่ะจัดไปเลยทีนี้ต้องเปิด เปิดเอ้ย <laughs> ต้องสับสวิตช์แล้วก็อยู่ใต้ลมแล้วโดนต่อยทีก็เรียบร้อยสบายใจ มีที่เกาะอันเดียวก็คือตัวคันโยกเนี่ย ตัวคันโยกนี้นี่เองผมอยากเอาน้องชาร์กว่ะ เอาน้องชาร์กไปโดดเด่นโดดเด่นไม่เหมือนใคร อ่า วู้ฮู้ ราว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  บ๊ายบายบ๊ายบาย ชิดเลยชิดเลยชิดเลย อ่า บอกเลยว่ารอบนี้ผมแบบมาโหดโคตรเฮ้ยอืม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 ซัดก่อนเลยซัดด่วนซัดด่วนไม่สนพวกใครพี่เคข้างเราพี่จะจับ เวียงมัน ไปไปก่อนไปไปล่วงสองล่วงสองใช้ได้เลยใช้ได้ โอ้ยเพื่อนเพื่อนโดน ดอบคิกดอบคิก ดอบคิกดอบ บันเทิงละบันเทิงละอันนี้อันนี้บันเทิงเฮ้ยเฮ้ยอย่าต่อยดิอย่าต่อยดิเฮ้ยเราข้างเราเราข้างเดียวกันมึงหลอนอะไร ก่อไว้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  เร็ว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  เฮ้ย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 ก่อไว้ก่อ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  โอ้ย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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้โห อึบ อึบ โอเคเราไปเกาะอะไรวะเนี่ย อือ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 เฮ้ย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 ดอบคิกดอบคิก เฮ้ยแล้วเรามาว่ะในวันนี้วู้ ที่หนึ่งเป็นของเราล่วงไปล่วงไปล่วงไป ฮ่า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  จัดมาเลย รอบนี้เอาแบบ รอบนี้ของจริงรอบนี้ของจริง อุ้ม ไป ไปเลย ดอบเค้กดอบเค้ก ดอบเค้ก เจ้านาคนาคฮะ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  ปีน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  โอ้โห ยังยังยัง เอาแล้วไงบันเทิงกันทีนี้ โยกโยกเห็นไหมโยกคนนี้ใช่ โอเคเกาะไว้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  เกาะไว้พี่เกะเกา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 ะก่อนแล้วเปิดกันหมดเลยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาช็อตตรงนี้อย่ามาช็อตตรงนี้เด้ออย่ามาช็อตตรงนี้เด้ออย่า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 ใกล้เราโอเคกันไว้พี่เคพี่เคกูปิวซะแล้วบันเทิงกันทีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบไป ดอบคิกดอบคิกอ๋อ ลูกเตะแมวน้อย ลุกเร็วลุกเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าดิอย่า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  อืม ไปโอ้โห ล่วงไปเจ้านาคอืม เฮ้ยมันช็อตตะแตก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  โชคดีแมวน้อย แมวน้อยกับมังกรดำไป ไปและลาก่อนอู้เกาะไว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 ้เฮ้ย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 เกาะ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 ปิ้ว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  <laughs> ไปแล้วไอ้อ๋อก็นึกว่าเกาะดีแล้ว โอ้โห มันเหลือมังกรยำ มังกรดำกับเจ้าหน้าก่อนเอานี่จะรอรอ รอลูกตุ้มบึ้มบึ้มว่ะ รอลูกตุ้มบึ้มบึ้มเลย ไป ตุ้ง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 โอ้โหจังหวะนี้ไม่โดนไม่จะทำไงแล้วครับจังหวะ มันหลบว่ะ มันหลบกันว่ะพิ้วว่ะ โดนโดนโดน เรารอปลากันนั่น อันนี้คือไม่เหลือจังหวะนี้ ตอนนี้คือไม่เหลือปลาแบบหัวล้างข้างแตก ไอ้ อ๋อมันโดนลมด้วยนี่ว่ะ ลมมีผลด้วยอ่ะเซ็งว่ะ ปิวละ <laughs> นาคปิว เหลือ มังกรหรือเยวะน่ะ ดอบคิกไงโอ้โหแล้วกูฟาดจระเข้เพื่อนเราไงพี่เคขอโทษ เฮ้ยเฮ้ยหลบหลบหลบ อือ ดอบคิกไง ไอ้ เฮ้ยเกือบไปตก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 เฮ้ยเอาแล้ว กั้นไว้กั้นไว้กั้นไว้ก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่า อย่า อย่าเพิ่งทำอะไร อยู่เฉยอย่ายิงไปแล้วเล่นเหรอเล่นเล่นคอสโบเหรอเล่นคอสโบเหรอหน้าไม้เหรออันแน่รอดได้ไงวะ หลบไว้หลบไว้หลบไว้ปิ้วปิ้วปิ้วไปเรียบร้อยเอาเราปิ้วด้วยโอ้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 ยเกือบไป เอา ลงคู่โอ้ยนิดเดียวเอง อุ้ยเกือบไป มัน dropkick มัน dropkick มัน dropkick เร็ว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  อ่า เฮ้ยแล้วออฟไลน์เดี๋ยวเดี๋ยวโทษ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  ลากลงไปด้วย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 ลากโอ้โห เฮ้ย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  เฮ้ยจะตกแล้วกูจะตกแล้วกูจะตกแล้ว โอ้โห เดี๋ยว เพื่อนเราไปไหนพี่เคพี่กอดกอดฟันยางไว้พี่เคแบบ ถีบกูซะ ปากกล้วยไป เค พี่เคจัดการมัน นิดเดียวเองขอมงขอมง โอ้ย โอ้โหพี่เคกูโอ้โหหนึ่งลุมสอง ปวดหัวเลย โอ้โหแล้วทีมบูได้ โอ้ ลมตีเฮ้ย มันต้องมีสักคนเหรอวะ แมว แมว ดอบคิก เฮ้ย ดอบคิก ดอบคิก ซัด เอ่อจังหวะนี้ต้อง กดกดกดก่อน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  แล้วลงมาทางไหน ลมดูดลมดูดลมดูด ลมดูดป่ะ โอ้เพิ่งนะ เออเฮ้ยเดี๋ยว รอดรอดอย่างนี้นี่รอดพี่เคแบบ <laughs> พี่เคตัวจะปิวเลย พี่เคตัวจะ ซัดเลย เอาเอาเอามาไป เจ้านาค นี่ไงล่อเพื่อนตัวเองอีกแล้ว <laughs> รอบสองเพื่อนกูด่ายับจังหวะนี้ อืม ไป พี่เคไอ้นี่อีกแล้ว เอ้ยขอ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 พี่เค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 สับมันโยกเร็ว แล้วมันยังอยู่อีกเหรอ ก่อไว้ก่อไว้ก่อไว้ กูลงกูลงอุ้ยอุ้ยมันหัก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 พี่เคก่อไว้มันหักแล้วพี่เคมันหักแล้วพี่เคเกาะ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 เดี๋ยวปิวเดี๋ยวปิวโอเคเรียบร้อย โดนอุ้ย พี่เคโดน เอ้ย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  ไป สู้โอ้ยโอ้ยพี่เคพี่เคโดนต่อยอีกแล้วโดนตัวเองโดนพวกตัวเองต่อยโดนเราต่อย โอ้โห เปิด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 พี่เค พี่เคเกาะ โอเค พี่เคเกาะไว้พี่เคเกาะไว้ อ่าโอเคเริ่มพังเริ่มพังพี่เคบันเทิงกันทีนี้พี่เคเกาะไว้อีกนิดเดียวพี่เคพี่เคเกาะไว้พี่เค อืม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  โอเค เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือเจ้านาค โอ้โห อ้า ลุกลุกเร็วลุกเร็ว แป๊บนึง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 กำลังไปกำลังไปกำลังไป อึ๊บ โอเค เออสวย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  พี่เค พี่เค พี่เคเอามันลงเอามันลงเอามันลงแล้วพี่เคเร็วเออกันไม่รอดแน่ครับ เกาะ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  แล้วรอดแกโอ้โหรอดสองครับจังหวะนี้โอ้โห เราห้าครับอีกมงเดียวเราก็จะชนะแล้วจังหวะ โดดถีบไปก่อนเลยเอ้ยอย่าเพิ่ง เข้าข้างเข้าข้างเข้าข้าง โอ้แล้วมันไม่มีสวิตช์แบบที่กั้นแล้วคันยกกั้นมันเหลืออันเดียว โดดโดด อึ๊บ เล่น เล่นไม้เหรอเล่นพั่วเหรอ เล่น เล่นโอ้ยปิวเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ลุกลุกเร็วลุกเร็ว โอเค เกาะกันเกาะเกาะก่อนด้วยเกาะด้วยเกาะด้วยเกาะด้วยเฮ้ยอย่าฟาดดิเอ้ยไอ้นี่ก็ไม่สนอะไรเลยเกาะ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  อู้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  โอเค เหลือสามคนแล้วเหรอเอา จังหวะนี้ต้องแบกแล้วจังหวะนี้ต้องแบกแล้ว วู้ ดีโดทีบ โด โดดโดทีบโดทีบ โดทีบโดทีบ โดทีบโดทีบ เอาอีกแล้วบ่ เอาอีกแล้วบ่ ไปเกาะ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  สับโยกสับโยกสับโยก โอเค เอ้ยแล้วน็อกเฉยเลยมาต่อยตอนนี้ เออเออเออดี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 ไปกัน อย่าอย่าอย่า อย่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยปิว โอ้โหนิดเดียว มันมันสู้ตอนนี้ทำไม รอเลยรอบึ้มบึ้มเลย กูได้ทีมน้ำเงินได้เราก็เราก็บันเทิงแล้วทีเนี้ย ไปเลยไปเลยตุ้งแนวตุ้งแนวอุ้ย แล้วโดนแมวอย่างงี้ก็ ไอ้แย่ดำก็ได้ดิ บึ้ม ต้องต้องให้ต้องให้ในแมวรอดก่อนต้องให้น้องแมวขาวรอดก่อน เจ้าเหมียวต้องรอด เจ้าเหมียวต้องรอดเจ้าเหมียวต้องรอดถ้าเจ้าเหมียวไม่รอดนั่นคือทีมน้ำเงินมันได้ เรียบร้อยเรียบร้อย รอดเปล่า โอเค ฮ่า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 ได้เล่นต่อ ดอป เฮ้ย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  ยางยางยางแล้วเกือบตกนะจังหวะนี้ ปีนปีน สวยมาก อืม โอ้ย โอ้ย พี่เคพี่เคว่าไงพี่เคหายแล้วครับจังหวะนี้เร็ว อึ๊บ อย่าอย่าตีขอร้องเลยขอร้องอย่าตีขอร้องอย่าตีเลยขอร้องอย่าขอร้องอย่าอีกห้านาทีอีกห้านาทีตัวเพจ beta test จะปิดว่ะมันจะทันจบเกมนี้ไหมเนี่ยโอ้โห โอ้โห เดี๋ยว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 อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะอ้าอย่าโอเค ไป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  ไอ้ไอ้มังกือนี่มันเอาอีกแล้วไอ้มังกือนี่มันเอาอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยมันรอดมันผิวจังอะไอ้มันคือดำ อืมไอ้แย่ไอ้แย่ เอ้ยยังอยู่อีกเหรอ โอ้ เอาอีกแล้วนะเอาอีกแล้วโอ้โหแล้วน็อกไงเฮ้ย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  เฮ้ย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  โอ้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 โห แล้วไอ้ แย่ดำมัน โอ้โหโดนดูดคนสุดท้าย โอ้โห จะหล่อเยอะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหทำไมทำไม ร้ายจังเลยเฮ้ยขอขออยู่หน้าขออยู่หน้าขออยู่หน้าโอ้โหโอ้ย เราโดนตบหน้าหงายเลยจังหวะนี้ โอ้โห แต่ได้อยู่ฮะ โอเค ผมไม่รู้ว่ามันจะ มันจะยังเล่นอีกหรือเปล่าเล่นได้อีกหรือเปล่านะสามนาทีนี้มันบอกว่าไอตัว play play test มันจะปิด นะฮะ แต่ถึงยังไงถ้ามันมีมีเพจมีไอตัว test มาให้เล่นอีกเราก็น่าจะเล่นต่อเพราะเราซื้อซื้อล่วงหน้าไว้นะครับผม โอเคหลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผม
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way.